สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ พ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็มีเคล็ดลับนะครับ ไผที่เป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับ กรดไหลย้อนนะครับ ที่มีอาการกินอิหยังลงไปนะ กินอิหยังลงไปแล้ว มันดันขึ้นมาตรงลิ้นปี่นะ แล้วก็ดันขึ้นมาตรงลำคอเนี่ยนะ แล้วกินหยังเอ็นแน่นท้องนะ กรดไหลย้อนเนี่ยมันรักษาแทบจะบ่หาย ผมรักษามันอยู่มา 2 ปี เอาเล่าให้ฟังเลยนะ กรดไหลย้อน ยาหยังกะซ่างนะครับ ยาหยังกะซ่าง กินแล้วหาหมอ ปีหนึ่งผมไปหาหมอมาเกือบ 10 รอบนะครับ กินหยังลงไปกันแน่นจุกนะครับ บ่หาย ผมมาบอกเนี่ย สูตรนี้มีคนแชร์บอกผมมา ผมมาทดลองแล้ว เซา <laughs> เซาอีหลี ผมเซามาปีหนึ่งแล้ว ผมเลยอยากเฮ็ดคลิปมาบอกทุกคนนะครับ นี่ พี่น้อง ยางกล้วยนะครับ ยางกล้วยนะครับ ยางกล้วยนี่กินไป 3 ช้อน แค่ 3 มื้อ 3 ช้อน 3 วันนะ บางคนก็ตัดจากเครือกล้วยก็ได้นะ ถ้าเครือกล้วยบ่มี ยังบ่ถึงเวลาที่ต้องตัดมัน ตัดปลีมัน ต้นมันนะครับ ต้นมันนี่ 3 ช้อน เอามา 3 ช้อนนะ วิธีการเอายางกล้วยเอามากินนะครับ แป๊บเดียว บ่ถึง ประมาณบ่เกิน 10 นาทีนะครับ นะ กินไปมื้อละ 3 ช้อนนะ ครั้งละ 3 ช้อน เราจะกิน 2 ครั้งต่อวันก็ได้นะครับ ผมกินไปละ ผมกินไปช่วงหนึ่งนะ การที่เรากินเผ็ด มีเผ็ด มีอิหยังลงไปปั๊บ กิน หรือว่าเรากินหลายเนี่ย มันจะดันขึ้นมา บ่มีแล้วนะครับ ผมเซา ผมเลย ผมเซา ผมเทสมา บ่กินข้าว นอนแบบเลิกงานมาบ่กินข้าวก็บ่เป็นนะครับ นี่ มาเบิ่งกันเลยนะ นี่ ใส่ช้อน เดี๋ยวกินเนาะ ช้อน เอาช้อนเสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปในต้น 45 องศา เอียงนิดนึง 45 องศา เสียบไว้นะครับ เสียบไว้ เสียบไว้ เห็นมาสองแล้ว หนึ่ง สอง สาม เนาะ 3ช้อน นี่ อีก 10 นาทีมาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวจะกินให้เบิ่งพร้อมนะครับ เดี๋ยวอีก 10 นาทีมาเบิ่งกันครับ มาแล้ว ได้เวลาแล้ว เบิ่งไปก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ ถ้าทิ้งไว้โดนกว่านั้น มันสิหลายกว่านี้นะ ไปเบิ่งกันว่าได้หรือบ่ได้น้ำยางกล้วย ไป น่ะ เห็นบ่ นี่ นี่ นี่แหละ ส่ำนี้พอ ส่ำนี้พอ ส่ำนี้พอพี่น้อง ฮะ ส่ำนี้พอนะ ผมบ่ได้ตาเขเด้อ มุมกล้อง <laughs> มือใหม่ ถอดมาแล้ว นี่ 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 ยางกล้วย เอานะ นี่ นี่ เนาะ นี่ ยางกล้วย เนาะ เห็นบ่ กิน มันออกฝาดๆ บ่แม่นหยัง กลืนเลย หนึ่ง เห็นบ่ ประมาณนี้ก็พอ ฝาด ฝาดปกติ มันออกสีขุ่นๆ คือน้ำข้าวนะ และนี่คือยางแท้มัน ถ้ายางออกใสๆ มันเป็นยางเปลือกนอกนะ ผลมันจะบ่ดีปานใด ต้องเป็นยางขุ่นๆ นี่ เรียบร้อย ผมว่า 90% พี่น้อง 90% หายจากกรดไหลย้อนนะ บ่ลอง เจ้าต้องลอง บ่มีหยังลงทุนหลาย ใครมีต้นกล้วยไปลองโลด เอาซ้อนไปเสียบ เสียบ เสียบ เสียบไว้นะ ผมหายแล้วนะครับ ผมหายแล้ว กรดไหลย้อน ทุกคนจะเป็นอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ช่องเขยอำนาจ สายแดกสายบุญนำนะครับ ขอบคุณครับ